สำหรับแผนกเด็กที่เราสร้างขึ้นใหม่ในครั้งนี้ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะเพิ่มศักยภาพในการให้บริการให้กับเด็กๆของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กชาวไทยหรือชาวต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเด็กชาวเชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรองรับการเปิดเสรีทางการค้า เอ อี ซี ที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นะครับสำหรับแผนกเด็กของเราที่สร้างขึ้นใหม่ในวันนี้ก็มีลักษณะพิเศษอยู่หลายประการ ประการแรกก็คือแผนกเด็กของเราเนี่ยมีการตกแต่งด้วยรูปแบบที่ทันสมัย สวยงาม แล้วก็มีบรรยากาศที่เป็นมิตรกับเด็กๆนะครับ เพื่อจะช่วยลดความหวาดกลัวของเด็กในการมาโรงพยาบาลได้ ประการที่สองเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อ เราได้ทำการแยกพื้นที่ระหว่างเด็กป่วย และก็เด็กที่มารับวัคซีน เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่มั่นใจได้ว่ามาฉีดวัคซีนที่เชียงใหม่รามแล้วเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อจากเด็กป่วยน้อยมาก ประการที่สามเพื่อเป็นการยกระดับการรักษาพยาบาลนะครับ เราได้พยายามจัดหากุมารแพทย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะโรคมาทำการรักษาผู้ป่วยเด็กของเรานะครับ เพื่อให้ผู้ป่วยเด็กของเราได้รับการรักษาที่แม่นยำรวดเร็ว และก็มีประสิทธิภาพสูงสุด นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าหากว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของเด็กของท่านนะครับ มารับบริการที่แผนกเด็กของโรงพยาบาลเชียงใหม่รามทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญครับ